ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆทุกคน วันนี้แม่ครูแพร
แม่ครูมิ้นค่ะ
แม่ครูมินเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
แม่ครูมิ้นรู้สึกเจ็บคอแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายเลยค่ะแม่ครูแพรทำยังไงดีคะ
อ๋อ พอดีเลยค่ะ วันนี้แม่ครูแพรเตรียมกิจกรรมสนุกๆ ที่ทำให้ร่างกายของเด็กๆ แข็งแรง ป้องกันโรคภัยได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อแล้วมันคือเกมอะไรคะแม่ครูแพร
มันคือเกมการละเล่นตั้งเตนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักเกมตั้งเตกันดีกว่าค่ะ เกมการละเล่นตั้งเตนะคะ ไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นค่ะ และยังส่งเสริมพัฒนาการเด็กในหลาย ๆ ด้านค่ะ อย่างเช่น ทางด้านร่างกาย เด็กๆ จะมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรง ทางด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กๆ จะมีความสุข สนุกสนาน เบิกบานขณะเล่นเกมค่ะ ทางด้านสังคมนะคะ เด็กๆ จะเรียนรู้การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น และการทำตามกฎกติกาค่ะ ต่อมาอย่างสุดท้าย ทางด้านสติปัญญา เด็กๆ จะมีพัฒนาการเกี่ยวกับกระบวนการคิด การวางแผน และการคาดคะเนที่ดีค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ ก็จะมีสองอย่างด้วยกันค่ะ ก็คือหิน และก็ชอล์กนั่นเองค่ะ โดยถ้าบ้านไหนนะคะ ไม่มีชอล์กเราสามารถใช้เทปกาวแทนได้ค่ะ เรานะคะจะนำชอล์กมาตีเป็นตารางค่ะ โดยตารางของเราเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แล้วก็แบบที่สามค่ะ
อ้าวแม่ครูแพรแล้วตารางแต่ละรูปแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
ตารางแต่ละรูปแบบนะคะ ก็จะมีความยากและก็ง่ายแตกต่างกันไปค่ะ วันนี้นะคะ เราจะใช้ตารางแบบที่หนึ่งค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตีตารางกันเลยดีกว่าค่ะ
วิธีการเล่นให้ผู้เล่นโยนก้อนหินไปในช่องหมายเลขหนึ่ง หลังจากนั้นจึงกระโดดขาเดียวไปในช่องและเก็บก้อนหิน และกระโดดไปตามตัวเลขตามลำดับ เมื่อผ่านด่านจึงสามารถเล่นตัวเลขถัดไปได้ เล่นจนครบสิบด่าน เกมก็จะจบ แต่ถ้าผู้เล่นโยนไม่ลงช่อง หรือเหยียบเส้น ก็จะถือว่าไม่ผ่านด่าน ต้องให้ผู้เล่นคนถัดไปมาเล่นแทน
เราก็รู้วิธีการเล่นไปแล้วนะคะ ถ้าแม่ครูพร้อมแล้ว งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
โอ้โห แม่ครูทุกท่านดูสนุกกันมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วกติกาแบบนี้เนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมคะเนี่ย
สำหรับเด็กเล็กๆนะคะ อย่างเช่น เด็กอนุบาลหนึ่งหรือว่าเด็กอนุบาลสองเนี่ย ก็อาจจะสับสนหรือว่าไม่เข้าใจในกฎกติกาได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าตั้งกฎกติกาใหม่เองได้ค่ะ อย่างเช่น เด็กอนุบาลหนึ่งก็ ใช้การกระโดดสองขาแทนกระโดดขาเดียวค่ะ แล้วก็การที่เด็กเนี่ยเล่นซ้ำๆเล่นบ่อยๆ ก็จะทำให้เด็กเรียนรู้กฎกติกาได้ค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ ง่ายๆเองค่ะ
แม่ครูแพรและแม่ครูทุกท่าน ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ และเด็กๆมีความสุขในการเล่นตั้งเตนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
นะคะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย